แล้ววันนี้ผมก็พามาที่ตึกคอมตึกฮาร์เบอร์พัทยานะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมาพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยเมืองฮาร์เบอร์แลนด์
มันเป็นสวนสนุกในโลกที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เมืองฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ยนะคะ ถ้าจะเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราอะซื้อถุงเท้านะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ ถุงเท้าที่ดีเนี่ยก็ควรจะเป็นถุงเท้าที่มีความหนึบที่พื้น สมมุติว่ามันหนึบน้อยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบว่าลื่นได้
ใช่ เพราะว่ามันเป็นถุงเท้าเฉพาะที่ฮาร์เบอร์เขาทำขึ้นมานะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเป็นถุงเท้าประมาณไหนนะคะ
ระหว่างนี้พ่อลูกเล็กเขาก็ขึ้นไปอยู่ บนนู้นแล้วนะครับ ขึ้นไปรอ
ไปอยู่ตรงนู้น
ไปดูกันเลย
ที่นี่ก็จะมีหลายโซนนะคะ อันนี้เป็นโซนจัมป์
โซนจัมป์เป็นยังไงคะ
ก็จะเป็นทรัมโปลีนนะคะ ให้กระโดด ถ้าเด็กเนี่ยส่วนสูงไม่ถึงหรือว่ายังเด็กน้อยเกินไปนะก็จะไม่ได้เล่นนะคะ ถึงจะมีผู้ใหญ่ก็ตาม เพราะว่าความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะคะ และนี่นะคะก็คือถุงเท้าของทางฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ ถุงเท้าเขาจะมีหลายไซส์นะคะ แล้วที่อุ้งเท้าจะเป็นตัวกันลื่นที่ถุงเท้าของเด็กด้วย จะรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะกับไซส์ไหน เขาก็จะมีที่วัดไซส์ให้นะคะ เราก็ถอดรองเท้านะคะ แล้วก็วัดตามขนาดเท้าของตัวเอง ขั้นตอนที่เราจะได้ตั๋วมานะคะ เราจะต้องทำการลงทะเบียนก่อนนะคะ ซึ่งเขาก็มีวิธีบอกอยู่ จะต้องสแกนโค้ดนะคะ เลือกภาษานะคะ แล้วก็กรอกข้อมูล พอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็บอกว่ามากี่คน เด็กกี่คนนะคะ เพื่อที่จะแลกเป็นตั๋วนะคะ แล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นถุงเท้านะคะ อันนี้จะเป็นถุงเท้าไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะคะทุกคน ไป
ครับถุงเท้าหนูเหรอลูกอ่ะไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนเพื่อเข้าไปเล่นนะคะ
เราก็ไปลุยกันเลยนะครับ
อ่ะอ่ะไป
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นล็อกเกอร์นะคะสำหรับฝากของนั่นเองนะคะ ก็มาใส่ถุงเท้าอะไรได้ที่นี่เลยนะ
อ่ะเปลี่ยนถุงเท้ากันเร็วตะกี้เราก็ได้ซื้อถุงเท้าสองคู่นะคะ เพราะว่าเคยมาแล้วแต่ละคนก็จะมีถุงเท้ากันบ้างแล้ว แต่ของน้องเล็กนะคะ ถุงเท้าหายค่ะ เลยต้องซื้อใหม่
เราจะฝากของไว้ที่ล็อกเกอร์นะคะ เขาก็จะมีรหัสให้เราตั้งนะคะ ทั้งหมดสามตัวนะคะ เราก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะ ว่าเราใส่รหัสอะไร ปิดก่อนไม่ให้ดู
เผื่อเราเอากระเป๋ามาแต่ไม่อยากเอาไปแล้วก็เอามาฝากไว้ที่ล็อกเกอร์ได้ครับ แล้วก็จะมาโซนนี้กันก่อนนะครับ
ใส่ถุงเท้าพร้อมหรือยังคะ อ่ะเข้าไปเลยครับ มาแล้ว มาหันหน้ามาเลย ชกใหญ่เลย อ่ะปีนครับปีนครับ เดี๋ยวเข้าครับมันเล็กมากเลย กล้าขึ้นเหรอคะ ขึ้นไหวไหม งั้นเดี๋ยวมาเราอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวน้องเราพี่ชายปีนไปด้วยกันสิลูก อ่ะลงมาคู่เลยมา ลงมาคู่เลยแล้ว หนึ่งสองสาม
ไปได้ไหมเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าไปเร็ว ไปเราไปตรงนู้นกันก่อนครับ
อ่ะไป เอานี่อะไรเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นเชือกไต่นะคะ เชือกไต่ขึ้นไปนะคะ เป็นไงคะด่านแรก
แค่ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ คือแบบว่า
ปีนขึ้นมา
เด็กเล็กมากๆก็น่าระวังอยู่
ใช่
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาสไลเดอร์เร็วกันนะครับเอามาก่อนเลยคุณ
อ่ะ นี่เขามีวิธีอยู่นะว่าจะต้องสไลด์แบบไหนดูวิธีเขาก่อน จะต้องทำท่าไงคะ
เอา
เอามือไว้ที่อกแล้วสไลด์ลงไป อ่ะไปเลย
ตอนนี้สไลด์
อ่ะมือกอดอกไว้ครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
มันเหมือนตกมาจากตึกอะมือมันอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้
เขาจะเป็นยังไงมาดูกันค่ะ หนึ่งสองส อ้าวลงมาเลยค่ะโอ้โห คือสองคนนี้นี่ความแรงไม่ค่อยจะต่างกันเท่าไหร่เป็นไงบ้างคะ
ขาสั่น
ขาสั่น นี่ขนาดอายุน้อยๆยังขาสั่นนะคะเอ้ยเอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยวิญญาณวิญญาณ วิญญาณ
ต้องกระโดดห้ามโดนสีส้ม
ค่ะ
โอ้
โอ้ยเราหัวไม่
ย
เร็ว
กระแทกเหรอเนี่ย
แล้วหัวไม่กระแทกเหรอครับเนี่ย
หนึ่งสองเริ่ม
อ่ะผ่านไปแล้วหนึ่งนะคะ อ้าวนี่ก็ไปด้วยไปทีค่ะโอ้ คนสุดท้ายคอแทบหัก แล้วก็เราก็ค่อยๆไปนะคะโอ้ดูคนนั้นเขาสไลด์อะดูคนนั้นเขาสไลด์ นี่คือสไลด์ท่าไหนเนี่ย
ไปยังไง
คุณไปก่อนเลย
เข่าแทบพัง
หัวเข่าแทบพังเลยอ่ะดีอย่างนะคะที่นี่เราได้ลุยไปกับลูกๆได้เลย จะบ่งบอกถึงสมรรถภาพทางร่างกายเลยนะคะ โอ้ยตรงนี้เป็นที่อะไรคะเนี่ย
พางตัว พางตัว
มิดมากเลยแต่ละคนอะค่ะลูกชายไปไหนแล้วคะเนี่ย เหมือนทะเลาะกับแท่งอะไรสักอย่างเป็นไงคะตรงนี้
ไม่คืออะไรก็ได้นะแต่แบบเนี้ยคือ
ไม่ปัญหามีอยู่ว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย
ไม่ไหว ไม่แล้วทำไมหนูไม่ได้ไล่ทำไมผมไม่กลัวอะไรหนูไม่ได้
ไอ้ตรงนี้คือต้องน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะขึ้นไปได้เนี่ยเป็นไงคะโอ้สบายสบายนะสบายสบายตัวเล็กค่ะ อันนี้ก็ต้องเกาะค่ะต้องเกาะ
กลัวจริงนะเนี่ยไม่ได้
กลัวมาก ดูนะ มันเป็นกระจกนะคะ อ่านี่ก็ช่วยด้วยอีกคน โอ้นั่นอะไรอะคะนั่นอะไรอะคะโอ้ยจะตกจากเหวจะตกจากเหว โอ้ยแต่ละคนนะพอตกลงไป อยู่แค่นี้ ถามว่าจะตายไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ยรอดไหม เอ๊ะ ไหวไหมเนี่ย อ่ะหล่นไปแค่เนี้ยอัมพาตครึ่งซีกเลยนะหล่นแค่เนี้ยดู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 ไม่มีใครช่วยเลยอ่ะต่างคนต่างซ้ำเติม
ผ่านสะพานฮันโหดครับ
อ่าสะพานหารือโหนใครจะผ่านไปได้ไม่ได้นะคะใครกลัวความสูงนี่แย่เลยเขามองลงไปข้างล่างนะคะ โอ้ไอคนที่แย่ก็คือเราเนี่ยแหละ นี่นี่คือแบบหลงกับภรรยานะคะ เลยทำสมาธิ
ไม่สนใจผมเลยไปเปี้ยงเลย
ไปเลยไม่มีใครสนเธอเลยอ่ะเธอไปค่ะไปเร็วตามเขาเร็วไม่ทันแล้ว
โอ้ยพี่เพื่อนเพื่อนรอฉันด้วย
แล้วแล้ว
ไปเด้อโค้งเนี่ย
<laughs> อะไรอ่ะ ทุกคนแบบกระโดดมีความสุขนะ แต่ถามว่าอ่านป้ายหรือยัง ที่เล่นแต่ละมุมเขาจะมีเหมือนบอกนะคะว่าสำหรับผู้มีน้ำหนักเท่าไหร่
นี่ น้องน้องครับ
ไม่เกินแปดสิบเราเราเข้าได้
แล้วก็สายสีอะไร
ไม่เกินแปดสิบเราเข้าได้
นะคะ ใครที่รู้ว่าน้ำหนักน้อยๆก็สบายๆค่ะ
น้องมาแล้ว
ไหนไหน ไหนน้องเอ้ย ให้น้องไปตรงนั้นได้ไงอ่ะเฮ้ย
ไม่พี่เจเราต้องไปทางโน้นเพราะว่าเราจะไปเล่น
ให้น้องไปตรงนั้น น้องมาได้ไงอ่ะดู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  ให้น้องมาได้ไงดูขา ขาสั่นไหมน่ะ โอ้โห บ่งบอกถึงความรัก โอ้โห โอ้โหสวยมากครั้งแรกมันผิดแผนใช่ไหมที่นอนน็อกเนี่ย
งงดิหลังแล้วหัก
ชีวิตซึ่งไร้ความหวัง ดูดิดูดิยังยังไม่พออ่ะชีวิตเขาล้มละลายไม่พอ
อุ้ยอันนี้เจ็บอันนี้เจ็บ
อ่านี่ก็ชีวิตบ้านล้มละลายเหมือนกันอะไรเนี่ย อุ้ยหมวกหลุด อ่ะกอดออกแล้วหนึ่งสองสามโอ้ อ้าวผิดคาดบอลไม่กระเด็น นี่นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
ฉันเก่ง ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันกับว่าให้เรานั่งบนยางนะคะแล้วก็สไลเดอร์ลงมานะคะเราก็จะต้องมาลากยางของเราตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็คือเด็กหรือผู้ใหญ่เล่นได้หมดเพราะว่าไม่เร็วไม่อันตราย
อ่ะไป โอ้โหนี่มันสไลด์ปราบเซียนนะเนี่ยดูสิคะ
ต้องเอาแล้วเนี่ยต้องเอาแล้วเนี่ย
โอ้โหสไลด์ปราบเซียน นี่ค่ะวัดใจกันไปเลยตรงๆไปนะคะใครจะกล้าใครจะกล้าเดี๋ยวมาดูใครจะกล้านะคะ มั่นใจมาก มั่นใจมากละอ้าวอีกแล้ว เฮ้ยเขาจะเป็นยังไงฮะนี่โอ้โห กระโดดเลยอะ
ไปต่อครับ
อ่ะไปค่ะโอ้ยตรงนี้เย็นหน่อยอ่ะอย่าจะยืนตรงนั้นนานๆ
เราต้องเป็นหนอน
เฮ้ยเป็นหนอนเป็นหนอน เฮ้ยทุกคนเป็นหนอน คือแบบเกรงใจเชือกเขาบ้างก็ได้ เดี๋ยวหล่นลงไป
นี่ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นทางแคบๆแบบวิบากมากเลยนะคะ
รีบล้มดิ โอ้
โอ้โหลมแบบเย็นมากอะตรงนี้ปล่อยพลังก่อนอุ้ยหมวก
ลมแรงมาก
ลมแรงมากเหงื่อแห้งภายในสามวิ อ่ะตรงนี้วิบากกรรมอะไรคะ
โอ้ยช่องนี้
ไปต่อค่ะ
อันเนอ
เราจะติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะ น้องมาได้ไงเนี่ย เจอน้องแล้ว เย้อ้าวฮึบฮึบฮึบ โอ้โหเก่งจังเลยน้องไปเล่นอะไรมาลูก
แล้วตอนนี้เรา
เอาคนนี้ล่ะ
ลบก่อนลบก่อน
ลำบากน่าดู
ตอนนี้ลบก่อน
คุณพ่อลำบากน่าดู เป็นไงคะ เหนื่อยไหม หนักแล้วเนี่ย เรียนนี้อะไร
ยังมีประตูปิดแล้วเนี่ย
ฮะอุ้ย เรื่องของซ้ำ แล้วก็ไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้โหเขาวงกตโอ้โหเจอเจอคนมาอุ้ยเจอน้องแล้วไปที่ไหนต่อดีเร็วเร็ว
ทางตัน
อ้าวทางตันไปปาบอลข้างล่างกันไหมคะ เก่งจังเลยล่ะโอ้อาป้าปีนต่อมุดเร็วมุดมุดมุด มุดแล้ว
เก็บกระสุน
อันนั้นอะไรล่ะน่ะ คือจะเก็บกระสุนมาไว้ซุ่มใครอะเอาแล้วเราจะลงไปยิงข้างล่างกันไหม นี่อะไรกันเนี่ย อ่ะเร็วน้องจะไปใส่ปืนอันไหนแล้วยิงเร็ว เร็ว เร็วน้องจะยิงใคร อะไรน้องไปยิงปืนคนอื่นก่อนแล้ว อ้าวน้องยิงแล้วอ่ะน้องยิงใครอ่ะลูก ยิงพี่เขาเหรอ
นี่ครับ เอ้ยเข้าแล้วครับเข้ารูแล้ว
เอาใครจะยิงโดนใครมาดูกันค่ะ โอ้ โดนเราเนี่ยเองอ่ะลงไปค่ะ โอ้ย แล้วค่ะ สนุกไหมเนี่ยสนุกหรือเปล่า เอาไหนดีล่ะคะ อันไหนก็ได้ครับลูก น้องอยากปั่นอันไหนน้องหยิบได้เลย ได้ครับ อ่ะเปลี่ยน เอาวางให้เรียบร้อย
อันนี้น้องเล่นน้องเล่นเป็นเมื่อเดี๋ยวมันล้มนะ
ได้ครับ ได้ป่ะ อ่ะลองดู ถนัดป่ะลูก อ่ะลองดู ลองดู <laughs> ไม่เคยเล่น เพิ่งเล่นครั้งแรก
เอาไป
หนึ่ง สองสาม เอาสิลูก แล้วแล้วแล้ว น้องปีนได้เปล่า อ้าวฮึบฮึบฮึบ ไว้กอดอกไว้ลูก หนึ่งสองสาม เฮ้ยอะไรอะล่ะ สไลด์ลงมาสวยๆ มาบ้านบอลกัน โอ้โห อะไรอะลีน่าจะกระโดดแล้ว ไม่ดูแต่ละคนดิ เฮ้ยตัวอะไรหนุมานเหรอ เข้าเฉยเลยอ่ะ ลูกนี้ฟาวหรือเปล่า ลูกบอลหรือวอลเลย์บอล เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ย เกือบโดนหลาน ดูดิดูดิโอ้ย เล่นได้ไหมคะ อาเตะอะไรอะเนี่ย โอ้ เก่งจังเลย เข้าไปหรือยังหรอก ดูดิ ดูดูดูแล้วดิมานั่งเก้าอี้นี้ให้มาดูรอบนึง แล้วอุ้ย แล้วดิมาสไลเดอร์ แล้วไปปีนตรงนู้นแล้วมาสไลเดอร์ อ่ะแต่นั่งเก้าอี้ตัวนี้ให้ดูหน่อย นั่นแหละนั่นแหละนั่งบนนั้นแหละอ่ะนั่งให้ดูหน่อย จะเข้ารูนี้กันนะคะ เบื้องหลังทุ่มเทนะคะนอนถ่ายแล้วค่ะตอนนี้ น้องเกาะอันนี้สิ น้องเกาะอะไรแล้ว โอ๊ย ปั๊มกันพอดี พุ่งมาแบบลมเขารั่วเลย มายังมาแล้วไปแล้วค่ะ อ่ ปีนกลับที่เดิมครับ นี่ทำอะไรกันคะเนี่ย
ตากแอร์ค่ะ
จริงด้วยลมเย็นมากเลยโอ้โห ไม่อยากไปเลย
อ่าน้องชุดบ้างน้องชุดบ้างแบ่งกันเร็วๆอีกทีนึง อ่าให้เพื่อนบ้างให้เพื่อนบ้าง เอ้ยโอ้โหเกือบมาให้เพื่อนให้เพื่อน เออ โอ้โหโอ้โห น้องมาน้อง
เหนื่อย วันนี้ก็จบกับสนุกสุดเหวี่ยงของ Harborland
มันเป็นสถานที่ที่แบบครอบครัวเปิดโลกใหม่ให้กับเด็กๆเลยก็ว่าได้ เด็กๆล่ะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกแล้วก็มันมากครับ รู้สึกเหมือนผู้ใหญ่นะครับ แต่บางโซนผู้ใหญ่อาจจะเล่นไม่ได้
บางโซนเด็กอาจจะเล่นได้ ผู้ใหญ่อาจจะเล่นไม่ได้ก็สลับกันไปนะคะ ตอนนี้ก็ต้องลาฮาร์เบอร์แลนด์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนั้นไปชมกันเลย
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับบ๊ายบาย
น้องกินกี่อันแล้วครับเนี่ย
แค่สองอันแต่ว่าแถมอีกอันที่สองนะครับนี่
โอ้โห กินหมดไหมเนี่ยอันที่สองอ่ะ
หมดแน่ตะกี้กินไอติมหมดแค่แป๊บเดียวเองนะครับ
แป๊บลูกแป๊บ
แต่ว่าแถมนะครับนี่
โอ้
ลองชิมกันดูนะครับ อืมอร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยนะครับ
จะหมดหรือยังคะเนี่ย
หมดแล้วครับนี่นะครับ
โอ้โห แสดงว่าอร่อยจริง โอ้โห
กัดไม่เข้า
นี่เขามีวิธีย่อยครับย่อยย่อย